โอเค
นี่ฮะ มาถึงแล้วนะครับ ฟูจิครับ จะวิ่งทำไม จะวิ่งทำไม โอ้โหไหมครับคึกคักไหมครับ คึกคักคึกคัก
อยากกินอันนั้นนะคะ
อะไรครับ กินทั้งวันเลยนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ เป็นมาราธอนแรกของเราครับ
ใช่ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็แต่งตัวพร้อมแล้วตั้งแต่ หกโมงนะ โชบิ
โชบิค่ะ
ดูกันว่าครับวันนี้จะรอดหรือเปล่า
สู้
พร้อมไหมครับ เรียกพี่กีเรียกพี่กี พร้อมไหมครับ
ไม่พอละ
現在の天候ですが、河口湖は天候小雨、午前くじ現在じゅうにてんろくど、思いのほか暖かとなりました。
หาจุดออกตัวนะฮะ
北西の風がれいてんごメートル、
หาจุดออกตัวครับ
湿度ひゃくパーセントです。
ตอนนี้พลังงานเต็มเปี่ยมครับ
ตอนนี้ขึ้นเนินค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ออกไปหนึ่งโลแล้วค่ะ
ฮะ
ใช่ หนึ่งโลแล้วครับ ส่วนโค้ชโค้ชกีเรา
ไปนู่นแล้วค่ะ
ไปนู่นแล้วครับ เรารีบตามไป กิโลที่สองแล้วครับ
เย้
เสียมีอะไรบ้าง
การถึงสุดกับตัวกิโลที่สองนะคะ แรงยังเยอะอยู่เลย
โอ้โหเยอะเลย กิโลสี่แล้ว
หกโลที่กิโลที่สองมือแดงเลย
เมื่อกี้โชว์เต้าครับ
โชต้าที่เจแปนเจ้า
โชว์เต้าเจ้าหน้าฟั่มเลยเปล่า
นะโคตรดีจมูกไปลง
งั้นถ้าคุณป้านั่งรถเข็นก็มาเชียร์เรานะ
แรงยังมีอยู่ค่ะ เมเจอร์เต้า
สวยงามจริงๆ
咩啊？我驚見唔到你嘛。
ตอนนี้กิโล ห้าอยู่แล้วค่ะมีวงโยด้วยเด้อ เป็นไงบ้างคะคุณ กดไปเพจหกครึ่งค่ะ ต้องลดละ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
ยังไม่ไหว
โอ้โห เป็นข้า
ว้าวระวัง
ข้านะครับ
ฮาย
สวยจัง
สวยมาก
กิโลที่เก้าแล้ว ยังดีได้ได้
อีกสามสิบสองโล
สามสิบ สามสิบสามโล
ไปต่อจ้า
สิบกิโลแล้วครับ
เย้ ไม่เหนื่อยเลยจ้ะ
เขายังสวยครับ เป็นไงครับสิบสองโลแล้ว
เหนื่อยเพราะว่าสะพานดูดพลัง
สบายไหม ถึงภูเขาไฟแล้วครับทุกคน
เราจะสิบห้าต่อเลยต่อไป
เป็น ครั้งแรกของทริปนี้นะครับที่เรา
เห็นฟูจิ
เห็นภูเขาไฟฟูจินะครับ
แต่หวังว่าเดี๋ยวไปตรงเล็กมันจะเห็น
น่าจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ แสดงว่าภูเขาไฟเขา
ออกมาเชียร์เราแล้ว
มาให้มาให้กำลังใจเรา เข้าโมงนะครับ เข้าโมงนะครับ
เย้ เออเยื่อ
อ๋ออะไรครับ
ฟูจิอยู่ตรงนั้นค่ะ
สี่ครับ อยู่ฟูจิซัง
อุ้ยตัวนี้สวยมาก จะผ่ายตัวจะอาหาปะค่ะ อยากพูดแล้วเหนื่อย
ตอนแรกพูดจะเยอะใช่ อันนี้ไม่พูดแล้ว
ไม่ ข้างหน้าเขาเติมพลัง
ไปเลย ข้างหน้าจะเป็นจุดพัก จุดพักมอเตอร์เวย์
จุด cut off จุดที่สองจ้ะ
เราเลยจุดเราเลยเวลา cut off มาประมาณยี่สิบนาที
เหรอ
อืม
รอด
ยี่สิบนาทีได้ตอนนี้เรามาถึง เนินกิโลที่ยี่สิบสองแล้วครับ ให้ดูเนินนะครับ เนินบ้าบอ บ้าบอ มีคนกลับมาแล้วครับ เรากำลังไปครับ ไม่ใช่กลัวนะเนินเนี่ย น้องชอบเนินนะ
ไม่ชอบ
ดูหน้าคนไหวครับ
ไม่ไหว
กิโลที่ยี่สิบเจ็ดครับผ่าน cut off มาได้ ยี่สิบห้านาทีครับ
ไม่โอเค
นำหน้าจุด cut off อยู่ยี่สิบห้านาที
น้องไม่โอเค
โอเคน้องโอเค
ไม่ไหวอ่ะ ปวดไปหมดแล้ว
เออก็ตรงนี้แหละ อันนี้นึงไหม เนี่ย สวัสดีครับฟูจิ
ไม่มีแรงแล้ว
สวัสดี
ฟิโลจิจะกิโลที่ยี่สิบเจ็ด
ฟูจิออกมาแล้วเต็มตัวครับ
ไม่มีแรงแล้ว
ราเมงพลอยครับ อะไรวะเนี่ย ยอดเลย
กิโลที่ยี่สิบเจ็ดแล้วจ้า
อีกแปดแล้ว
ยี่สิบแปดเหรอ
อ๋อขนมปังครับ อ๋อ เฮ้ยคุณแดง เติมพลังละเป็นไง พร้อมไหม ข้างหน้ามีที่ทิ้ง
หมดเนินนี้จะวิ่งละ
เนินแค่สิบเมตรเนี่ยนะมันจะต่อยกัน สามสิบโลแล้ว
ไม่ไหว จะร้องไห้
เนี่ยจะลงเนินแล้วเนี่ย ลงเนินก็กลับบ้านแล้วเนี่ยกินราเมงอ่ะ
จะร้องไห้แล้วอ่ะ
สามสิบโลแล้วครับ เก่งมากมาถึงตรงนี้เก่งมาก <laughs> เก่งมากเก่งมาก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวหรอก สถานการณ์กิโลที่สามสิบครับ มี cut off อยู่สิบห้าที
ไม่ไหวแล้ว
คาดว่าจะทำได้ เดินขาลงครับ นี่ช่วงเอาคืนหอยน้อยเหรอครับ ช่วงเอาคืนแล้วครับเอาคืนไหมครับ
เอาคืน
เอาคืน มาแล้วมาแล้วสามสิบห้าแล้วครับ สามสิบห้าแล้วครับอีกเจ็ดโลเองครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นซิมอ่ะ
อ่า
ข้างบนเป็นสีแดง
สีแดงหมุนๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ตัวละครแบบหงุดหงิดแล้วนะ
หงุดหงิด หงุดหงิดมากค่ะ
ลงเนินแล้วครับลงเนินแล้วครับ ไปแปะมือกับนักประธานเรียนหน่อย
เหมือนริวตะเลยนะเหมือนริวตะ
เอ้ยแปะมือกับริวตาหน่อย เอ้ยริวตาหน่อย เอ้ย นำอยู่สิบหกนาทีนะ โอ้ยสบายครับ กิโลที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดครับ
พาสออฟจุดสุดท้ายเลย
นำ นำคัตออฟอยู่ สิบหกนาทีครับ อีกแค่สี่กิโลกว่าๆเท่านั้นครับ น้องก็ ใช้พลังขีดสุดท้ายไปนานแล้วนะครับ
ใช่หมดแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นขีดสำรอง ที่ดึงออกมาจากเซเลบรัม ใช่ไหมครับ ซึ่งเราทำได้วันนี้แน่นอนมั่นใจ มั่นใจไหมครับ ใช่ ใช่ครับ
จะเป็นลม
หน้าคนเป็นลม
ซีดวะ
สองกิโลสุดท้ายครับ วิ่งกับหมีภู วิ่งกับหมี
อยู่มาตั้งแต่กิโลที่ต้น
วิ่งกับหมีภู หมีภูวิ่งได้เราต้องวิ่งได้เว้ย สองกิโลนั้น กิโลเดียวครับ กิโลเดียวเท่านั้น กิโลเท่านั้น
ไม่เอาแล้ว
เจอเพื่อนครับ เจอเพื่อนเจอเพื่อน
น่ารัก
มาราธอนแรกครับของน้องครับ
เย่
มาแล้วเว้ย โอ้โหอยู่ดีน้องก็วิ่งเร็วขึ้นมาเฉยๆ
อ่ะ
เหมือนมีพลังอะไรเพิ่มขึ้นมา
We have people from twenty countries and regions participating today. thirteen thousand people
เป็นไงครับ
เข้าก่อนห้าชั่วโมงครึ่ง
ดีใจไหมครับ
เย้
ไม่โดนคัทเอาท์ครับ
When you finish the race.